ทักทายกับอาจารย์ได้อีก
เมื่อกี้มีปู่ซุ่มเงียบเพิ่นโทรมาค่ะ ปูนี่กับแม่นคือกันปู่ซุ่มเงียบนะคะ ซุ่มเงียบเมืองหนองบัว ฟังก่อนปูว่าจังใดปูส่งขอความเสียงมา เอาวันนี้พร้อมไหมนั่นได้เลย ปูจะให้แล้ว คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไซค่ะได้แล้วปูตัวเลขของปู่ซุ่มเงียบเนาะ07บนตรงๆตัวเน้นพร้อมค่ะ เดี๋ยวโทรหาปูเลย
สุดยอดจ้าว่าซั่น
เอาตัวเลขปู่ซุ่มเงียบไปพร้อมๆกันจ้าอย่าเพิ่ง ไปไหนนะคะ ใส่หลักสถิติปู กราบนมัสการจ้ะปู
กราบนมัสการครับปู่ครับ
เจริญพร
07ตรงๆบ่ครับปู่
กะ ความจริงความจริงก็ปรากฏเนาะ
ความจริงปรากฏแล้วนะครับ
<laughs> ความจริงก็เห็นกันทั่วโลกนั่นละค่ะ07เต็มๆ
ก็ดีใจ ครับ โอ้กันถือมองมาเถาะ07กับ01 บนอีกต่างหากไหม
ครับ
ยังย่านมันลงลางย่านให้ลางออกบนให้บนออกลาง
คุณผู้ชมนี่คือสถิติงวดที่ผ่านมาก็คืองวดมือนี่แหละค่ะที่เพิ่งออกไปแล้วนะคะ วิ่งบน0นะคะ จับคู่บน07ตัวเน้นเข้าเต็มๆแบบไม่ต้องกลับนะคะเกือบแตก3ตัวคือกันละค่ะคุณผู้ชมปูเน้นมากค่ะอีหลีพี่แต่70 70มา3หางนะคะ
อันตัว38นั่นไอ้ตัว370น่ะเนาะ307น่ะเนาะมันมา807เนาะ
มันมา 807แมนปู
<laughs> เนาะว่าซั่นเนาะ
งวดก้อนน่ะเข่าโต๊ด3ตัวโต๊ดเนาะปูงวดนี้ก็เกือบเข่า3ตัวคือกันแต่ว่ากับว่าเป็นหยังเข่า2ตัวอยู่
ว้า ก็พ่อได้ มีกำลังต่อสู้ต่อไปเนาะ
จ้า
FC ก็ดีหลวงปู่ก็ดี FC อยู่ได้ปู่ก็อยู่ได้ไปนำผลพ่วงอานิสงส์ แล้วก็บ่มีความสุขใดในโลกใบนี้เด้อเท่ากับที่เฮา รู้ว่าเฮาเป็นต้นเหตุเฮ็ดให้คนอื่นมีความสุข
จ้า
แต่ว่าก็สิ่งตรงกันข้าม ความทุกข์ใดในโลกสิมาเทียบเท่ากับที่ตัวเองเป็นสาเหตุเฮ็ดให้คนอื่นมีความทุกข์ก็บ่มีอีกเด้
ครับ
ขออนุโมทนา สำหรับแรงกายแรงใจ ทุกอย่างทรัพย์หยาบแปรสภาพมาเป็นทรัพย์ละเอียด สำหรับ FC ผู้ทุกคนที่ได้ สนับสนุนมาผ่านเลขงวดนี้ เป็นตัวใดหลวงปู่สิปล่อยเบิดเลยพร้อมกับตัวเน้น
ที่เดียวเลยบ่ค่ะปูมือนี้
เอาที่เดียวเพื่อป้องกันความครหา
จ้า
ครับ
สำหรับบุคคลที่ไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้งอาจจะมีอยู่
ครับ
เพราะว่าเฮาสิบ่สามารถไปเฮ็ดให้คนที่มาเข้าใจเฮาได้เบิดทุกอย่างทุกประเด็นมันเป็นไปได้ยาก
คือป้องกันการที่ว่าเอาเลขผมมาออกจังสิแมันบ่ครับ
แม่นทุกครั้ง
นี่นะครับ ฟังดีๆนะครับความหมายของปู
ก็มีเจตนา มุ่งไปหม้องนั้นแต่ก็บ่ได้หมายความว่า
ครับ
ทุกคน ที่เป็นคือจังเฮาคิดจังซี่นะ
ครับ
ก็ แต่ได้ย้ำคำว่าเป็นการป้องกันโดยรวมนั่นแหละ
ครับ
เมื่อพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
คุณผู้ชม
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
<laughs> เตรียมเลยค่ะ เตรียมกระดาษปากกาจดไปพร้อมๆกันนะคะ ตามคำบอกของปูเลยจ้า
จะเข้าจะหลุดก็ให้รู้กันถูกก็ไม่ดีใจจน หลงระเริงตัวเองไปไม่ถูกก็ไม่ขอยอมแพ้ วิ่งบน1 กรกฎาคม
ค่ะ
วิ่งบน
วิ่งบน
8
วิ่งบน8
วิ่งล่าง9
วิ่งล่าง9
จะมาสูงไหมงวดนี้
เหล็กสูงเนาะค่ะปู
เล ข3ตัว
3ตัว
เอางวดนี้จะไม่เน้นหลักร้อยให้เด้อจะไม่แสดงหลักร้อย
จ้า
บางครั้งก็จะมีหลักร้อยมากก็ค่อยเข้าใจว่า ปูใดมาแบบใดก็ถือเอาแบบนั้น เนาะคนหลักร้อยเขาสอบตัวใดเขาก็ว่ากันไป3ตัว
3
หางแรก
จ้า
8 5 8
858
มักคักบัก8งวดนี้
จ้า
สิมา8มาตัวเดียว ดู เดี๋ยวเมื่อนี่ หางที่สองตัวสุดท้าย สองหางเนิ่งงวดนี้
จ้า
3 8 5บ่หนีหา8 8 3 8
385
ชอบส่วนตัว3 8 5
ชอบ385ก็คือเน้นเน้นแมันบ่ค่ะปู
แมนเน้นส่วนตัว
จ้า
ทิ้งไว้เลยก็คือโต๊ดเต็งไปนั่นนั่นแหละทั้งสองหาง มันเป็นคือจังหวดปีกายนะเห็นบ่85 58 58อิหยังมันออกเลข3ตัวออกรางวัลที่1หั่นแหม งวดนั้นย้อนหลังขึ้นไปปีกาย
อ๋อ
<laughs> 385นี่ละก็จำได้385 538ใช่ไหม
จ้าปู
มา ทีนี้มาเลข2ตัวเด้อ2ตัวบน
สองตัวบน
คู่แรก 81
81
83
83
85
โอ้โห เดี๋ยวด้วยค่ะปู <laughs> โทรศัพท์หล่น81 83 85
8 3 8 5
จ้า
กัน
กัน
ทีนี้มีตัวกันเด้อ ทีแรกว่าจะทำ4ตัวไปกลับบนล่างเลยจบ มาคิดไปคิดมา เอ๊ะประมาทเกินไป ก็เลยจะต้องมี4หางบนล่างเหมือนเดิม
ค่ะ
สี่หางกับตัวกันตัวกันบนก็คือ86
ตัวกัน86
ชอบส่วนตัว83 85
เน้น83กับ85
ถูกต้อง
ค่ะ
ที่นี่ มาเลขล่างสองตัวท้ายรางวัลที่1
ค่ะรางวัลเลขท้าย2ตัว
93
93
97
97
67
67
เจ็ด
วิ่ง9เลข6มาจากไหน6 มาจากเลข9กลับให้เลย
จริง อืม
จะไม่ขอพูดว่า9กับ6เป็นตัวเดียวกัน
ครับ
อันนี้ตัวกันเริ่มตัวละ
อ๋อกันล่าง
95
กัน95นะคะ
ครับ ขีดเส้นใต้ ล่าง นี่ละซ้ำตัวเดียวกันละกับหัวกับหางซื่อ
เน้น จ้ะ
97 67
97กับ67
ครับ เน้นย้ำจะไม่ขอพูดว่า9กับ6เป็นตัวเดียวเพราะเขียนเป็นเลขอาราบิก หัวบนหัวล่างก็ บ่งชัด
นี่คือตัวเลขของปู่ซุ่มเงียบนะคะงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2565นะคะน้องเบลโชว์ตัวเลขให้เบิ้งแล้วค่ะแคปหน้าจอเลยค่ะเพราะว่าถ่ายทอดสดนะคะปู่ให้เพิ่นแคปเลยจ้ะ
ผู้ แคปเอาไปเทียบเคียงได้เด้อ FC ของหลวงปู่ทั้งหลาย มื้อนี้ก็ได้รับสายโทรศัพท์รู้สึกว่าเอา เป็นบุญเป็นงานอยู่โทรมาถามไทยว่าปู่ได้บ่ปู่ซื้อบ่ปู่บ่ซื้อ ซื้อย่ามันบ่ออก สิเอาเงินไสมาซื้อเนาะลำพัง FC ส่งมาให้ก็พอได้ซื้ออุปกรณ์
จ้า
สิซื้อก็คิดว่าเอ้ยกันหาเจ้าของซื้อหามันบ่ออกเนาะ คนตั้งหลายทั่วโลกทั่วประเทศ ก็ให้บุคคลเหล่านี้เป็นผู้ ซื้อดีกว่าเนาะว่าซั่นดอก ก็ เอาไปเทียบเคียงเบิ่งเด้อ FC ของผู้ขานี่ก็ดี ไปเทียบเคียงเบิ่ง เห็น สอบนำบ่ ตามกันมาแต่โดนแล้ว ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ขอเจริญพร เพิ่งเข้ามาใหม่จ้าจังซี่นะก็มีเด้มีมาใหม่อยู่เรื่อยๆก็ถือว่าเป็น ปรากฏการณ์ที่ดีเด้ ก็เป็นกำลังใจเนาะ ส่วนเรื่องเด็กที่เขาบ่เข้างวดที่มากับบ่ทราบชัดคือกันเด้ อันหา ปูเน้นโตผิดก็จะว่าปูเด้อขอให้มีตัวถูกเนาะแม่นบ่โยมน้องเบล
จ้าแม่นจ้าบางที่โตที่เฮามักมันบ่ออกมันไปออกตกกันก็ได้เนาะค่ะปู่
แม่นแม่นตัวกันก็อย่าประมาทเด้อนี่ แต่ว่า มักแฮงอีหลีเด้เลขล่างนี่ก็ได้เนาะพี่น้องชาวไทยของไทยเฮาอยู่ต่างแดนก็ดีขอเว้าเอ่ยถึงในเด้อรักษาสุขภาพอากาศหนาวผู้อยู่เมืองหนาวน่ะ
เอาผู้ใดอยาก
ไทยเฮาเป็นคนเมืองร้อนเนาะ
ร่วมทำบุญกับปู่เด้อจ้าก็สามารถ โอนไปกับเลขบัญชีนี้ได้เลยนะคะน้องเบลขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะ ธนาคารธกสนี่ราคาปู่ซุ่มเงียบ ตามนี้เลยจ้า แล้วแต่กำลังศรัทธานะคะ
แล้วแต่กำลังศรัทธาเฮ็ดหยังอย่าให้มันเกินกำลังเจ้าของ
จ้า
น้อยหลาย ขึ้นอยู่ที่ศรัทธาดอกบุญนั่นน่ะ คันเฮามีความ ฉลาดในการให้บุญให้ทานน่ะมันก็สิได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วยดอก บ่เว้าดอกว่า ให้หลายได้หลายให้น้อยได้น้อยอันนี้บ่ขอเว้าถึงมันขึ้นอยู่ที่กุศลเจตนา
จ้า
ตั้งแต่1 บาทได้บุญหลายกว่าท่านเป็นล้านก็มีดอกนี่ล่ะเว้าแบบนี้ล่ะเพราะว่ามันเป็นธรรมะที่แท้จริง
จ้าเพราะว่าเพิ่นทำด้วยใจ ศรัทธาอีหลี
แม่น สิ
เท่าใดก็
ไปดูหมิ่
ดี
นท่านนี่บ่ได้แม้แต่เทวดาดูหมิ่นท่านของมนุษย์ปุถุชนก็บ่ได้เด้
จ้า
สุดท้ายในการพบปะ FC แล้วก็แอดมิน ทุกๆช่อง ขอให้จงพากันวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ตัวเลขของปู่ให้ดีให้ดีให้ถ้วนเด้อ คันมักนำก็จัดไปบ่มักก็บ่ว่ากัน
จ้า
ส่วนโค้งสุดท้ายนั่นคำว่า คันอยากถือก็ให้ซื้อ บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังสิถ้าเอาไว้ถ้าย้ำโค้งสุดท้ายดอกเนาะ
แม่นจ้า <laughs> คือมื้อคืนปู่ย้ำให้นั่นล่ะอยากถือกะซื้อ
เนี่ย
อยู่ในนี้ล่ะปู่บอก
อ้าวขอให้พากัน จงอย่าได้มีความเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าผู้ใดมีประสบพบเจอกับทุกขพลภาพทางร่างกายก็ขอให้หายวันหายคืน คำว่าบ่มีบ่ดีบ่ได้อย่าได้พบพ้อกันโดยทั่วหน้าเด้อ เจริญพร
สาธ
สาธุ
ุ